เราต้องยังไงดีพี่โม
พี่กิตเป็นเจเจอพี่กิตอยู่ในห้องกล้อง
พี่กินหรือจุ๊บแจงหรือจุ๊บแจง
ผมผมว่า
วงจรปิด
เร็ว
ผมว่าจุ๊บแจงว่ะมันมันเล่นเกมที่เก่งอ่ะมัน
เดี๋ยวเรามาดู โอเค สวัสดีค่ะเพื่อนๆยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนด้วยนะคะ วันนี้มาอยู่กับจุ๊บแจงในเกม Super Sus นั่นเองค่ะ ครั้งนี้เนี่ยเราจะมาดูซิว่าใครจะเป็น imposter ที่โหดที่สุดนะคะ โอ้โห ได้เป็นลูกเรือบทก็มีตั้งเยอะตั้งแยะ แต่จุ๊บแจงก็ยังได้เป็นลูกเรือนะคะ อ่ะโอเค ไม่เป็นไรนะคะ ลูกเรือเนี่ยเราก็ต้องทำภารกิจกันต่อไปนะคะ เกมนี้จะคล้ายๆกับ Among Us นั่นเองเนาะ โอ้ไปละอยู่ดีเต้นเฉยเลยงง เราต้องทำ quest อะดิ ตอนนี้นะคะรู้สึกว่ามันจะมีหลายคนที่เล่นอยู่กับพวกเรานะคะ นั่นก็คือพี่แป้ง มีพี่ปาง มีพี่ป๊อป มีพี่กิตมีพี่ชาโมมีพี่ไม้นั่นเองเนาะ นี่นี่นี่พี่แป้งอยู่นี่ แอะ ตัวอะไรอะ อืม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 อะยังไงยังไงตามไปไหน เฮ้ยแต่เหมือนพี่แป้งแบบว่าจะดูลนลานลนลานนะ ดูซิมีศพไหมทางห้องนี้ ไม่มีศพ ห้องนี้ก็ไม่มี ทำ quest ดีกว่า อุ๊ย อุ๊ยอุ๊ย ตอนนี้จะอยู่กับพี่ชาโม่นะคะ ดูซิพี่ชาโม่จะกดตุ่มหรือเปล่า พี่ชาโม่กดเลย โอเค พี่ชาโม่กด พี่ชาโม่กดแล้ว โอเค สวย ตรงนี้นี่ยังไม่มีศพนะคะ แต่ไม่รู้ว่าห้องข้างล่างจะมีศพหรือเปล่า เกมนี้เป็นเกมในมือถือนะคะ เล่นได้ทุกคนเลยครับ เอ๊ะ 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 ยังไง โอ้ โอเค ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้น รู้สึกว่าตอนนี้ quest จะไม่เดินเลยนะ เพราะว่ายังไม่ได้ทำนะคะมัวแต่เสาะหาอยู่นั่นน่ะ ใครเป็นอะไรอยู่ตรงไหนนะ พี่ป๊อปนี่ก็ดูน่าสงสัยเหมือนกันนะเนี่ย เอ้า มีการปิดประตูตรงนี้อ้าอ้าพี่ป๊อปอย่า พี่ไม้พี่ไม้พี่ป๊อปพี่ป๊อปจะฆ่าแจง พี่ป๊อปจะฆ่าแจง โอ้ห้องนี้คนเยอะ ทำ quest แป๊บ แป๊บนึงขอทำ quest ก่อน ไปไปทำ quest พี่ป๊อป พี่ป๊อปอยู่ใกล้แจงเกินไปป่ะ ไม่ได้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  โอเค พี่แป้งเป็นคนกดนะคะ ทำ quest แป๊บนึง ลากสายฮึบฮึบฮึบ เรียบร้อย พี่ป๊อปเนี่ยน่าสงสัย แต่พี่แป้งนะแจงคิดว่าน่าจะไว้ใจได้นะคะ ไม่น่าใช่คนชั่ว พี่แป้งวิ่งไปทางด้านซ้าย พี่ไม้อยู่กับไอ้ปาง โอเค พี่ไม้ยังอยู่ ใช่ปางตายแล้วนะ เฮ้ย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  ทำอะไรกันสองคนในห้องเนี่ย เฮ้ยเฮ้ย อ้าช่วยด้วยไฟดับ มีคนปิดไฟค่ะ มีคนปิดไฟค่ะ มีการตายเกิดขึ้นหรือยังนะ ยังไม่เจอศพใครเหมือนกับว่าจะยังไม่มีคนตายนะคะ เฮ้ห้องนี้มีไหมห้องนี้จะมีศพหรือเปล่าโอเคห้องนี้ไม่มีศพขอทำ quest แป๊บนึงแล้วกัน มี quest อยู่ตรงนี้ ฮึบ เรียบร้อย เขามี quest อยู่ฝั่งนู้นด้วย เพื่อนเราหายไปไหนกันหมดวะนี่ เชื่อไหมว่ามันต้องมีการลากศพเกิดขึ้นแน่เลยเพราะว่าโลนี้อุ้ยอุ้ยอุ้ย พี่กิต เฮ้ย มีคนกินศพแล้วว่าใครเป็นปอบอ่ะ พี่ไม้อยู่ข้างบน พี่แป้งอยู่ฝั่งนั้น
เฮ้ย
มันมีคนกินศพอ่ะฟางตายแล้วมีคนกินศพ
ตายตรงไหน
ผมรู้ ผมรู้ใคร
ใครครับใครครับ
ใครกินศพ
ไอ้เหลืองกินศพ
เฮ้ยกินศพ
ไอ้เหลือง
ทำไมอ่ะ
เหรอพี่อยู่ตรงพี่พี่อยู่ตรงพี่ไม่ได้อยู่ตรงแป้งเลยนะพี่ไม่ได้เจอแป้งเลยนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ศพศพมันอยู่ตรงไหน
ไม่รู้
จะรู้ได้ไงลูก
ผมผมไม่รู้ว่าศพอยู่ไหนแต่ผมอะ
แล้วคุณรู้ได้ไงว่าป๊อปกินศพ
พี่ไม่ได้เจอแป้งเลย
ผมเห็นเงาเหมือนมันเขมือบ
เห็นเงาเขมือบอะไรวะ
ผมเห็น
แป้งอยู่ตรงไหน
หนูหนูอยู่ตรงห้องเก็บของแล้วคราวนี้หนูกำลังจะเดินไปแล้วมันมีห้องที่มันเป็นห้องส่งสัญญาณวิทยุแล้วหนูเดินไปแล้วหนูเห็นเงาเงา slow motion กำลังเหมือนอะไรสักอย่างกำลังคืบคลานเข้ามาหนู
ไม่ไม่ใช่เลยพี่อยู่ห้องประชุมนะ
แล้วพี่กิตอะพี่เมื่อกี้พี่กิตเจอแจงอยู่ตรงกล้องห้องกล้องวงจรปิด
ใช่แต่ก่อนหน้านี้พี่เห็นจุ๊บแจงอยู่กับปาง
หนูว่าศพไอ้ปางมันโดนเขมือบแน่
ไม่ใช่แป้งแป้งประเด็นหลักคือพี่
แจงอยู่กับหลายคนแล้วพี่กิต แต่แต่ที่น่าที่น่าสงสัยคืออะไรรู้ปะ
ไอ้เหลือง
ที่น่าสงสัยก็คือพี่กิตดูกล้องวงจรปิดอยู่แล้วพี่กิตวิ่งออกไปแล้วมันก็มีการกินศพเกิดขึ้นน่ะ
เฮ้ย
เอ้า
ไอ้ผีปอบนี่แหละเป็นผีปอบ
ไม่เชื่อเวลาโหวต
ไม่
เวลาโหวตน้อยไปหน่อย
แป้งยังไม่ได้เจอพี่แล้วแป้งรู้ได้ไงแป้งเป็นฆาตกร
ปิดไมค์ครับปิดไมค์ปิดไมค์ ไม่นะ ไอ้ปางตายไปแล้ว พี่ชาโม่ไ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 ม่จะไม่ไว้ใจพี่ชาโม่ ไม่นะ ขอไปทำ quest ก่อนละกันห้องนี้มี quest อีกไหม โอเคมาห้องนี้จ้ะเฮ้ย มีคนปิดไฟค่ะ มีคนปิดไฟทำตัวเป็นฮีโร่ก่อนฮีโร่ฮีโร่เขาเปิดไฟแป๊บฮึบฮึบอุ้ยเกิดอะไรขึ้น
เต็มเลยเต็มเต็มเลย
อะไรอะไร
มาทำอะไร
อะไรนะ
คุณมาคุณทำอะไร
ทำไมคุณทำอะไรอะไร
คุณวิ่งไปหาศพแล้วคุณไม่ report
ไม่ใช่ผมก็เลยจะกด report ผมไม่เห็น
กินไง
แป้ง
มันหิวไงไม่ได้กินเลือดไง
แป๊บนึงแล้วใครเป็นฆาตกร
จะไปรู้เหรอ
คือคือผมเห็นเอ้ยแต่ผมว่าพี่กิต
แจงก็ว่าพี่กิตพี่กิตไม่ทำ quest เลย
พี่อยู่กับแป้ง
คือคือ
แต่เมื่อกี้ตอนไฟดับพี่กิตเดินไปอีกทางหนึ่งแล้วพอพอไฟมันจะดับปุ๊บพี่กิตเดินวกมาทางหนูหนูเสียวหลังหนูเสียวตูดมาก
เอายังไงเอาใครก่อนเอาใครก่อน
ไปเลยพี่กิตไปก่อนเลย
เจอศพไปห้องห้องประชุมอ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวป๊อปจะกินศพแล้วนะคุณ
ไม่ใช่ผมไม่ได้กินผมจะกินอะไรวะคือผมไม่ซอยจุ
เร็วพี่แล้วอีกยี่สิบวิ
ผมว่าผมว่าผมเอาไอ้กินศพไปก่อนดีกว่า
เฮ้ย
กินศพ
คุณไม่เอาฆาตกรคุณเอาฆาตกรคุณก็ชนะคุณบ้าหรือเปล่า
หลังจากนั้นพวกเรารวมหัวกันกดนะพวกเรารวม
โอเคแล้วเราโหวตพี่กิต
แป้งแป้งโคตรใส่ร้ายพี่เลยอ่ะ
ไม่พี่ป๊อปซอยจุจริง
พี่กิตไม่เจอแจงเลยพี่กิตเจอแจงอยู่แป๊บเดียวพี่กิตบอกแจงเป็นคุณมั่วแล้ว
อย่ามาลาบก้อยอย่ามาลาบก้อย
กด
นี่มันต้องอย่างนี้
เออมันต้องอย่างนี้แจงไม่ได้เป็นแจงไม่ได้เป็น พี่แป้ง
กล้องวงจรปิด
แจงไม่ได้เป็นพี่เห็นอะไร
พี่จุ๊บแจงในกล้องวงจรปิด
แจงอยู่กับพี่แป้งแบบเดี่ยวๆโคตรจะหลายครั้งวิ่งสวนพี่โมแจงยังวิ่งหนีห่างจุกตูดอยู่เลย
ดาวหรือเปล่า
ไม่คูแจงไม่ได้เป็นพี่แจงสาบานได้เลยพี่กิตนั่นแหละเป็นพี่กิตไม่ได้ทำ quest เลย
จุ๊บแจงจุ๊บแจงสาบานไปกี่รอบแล้วการเล่นเกมแนวเนี้ย
แจงไม่ได้เป็นจริงๆรอบนี้แจงไม่ได้เป็นจริงๆพี่ก็คิดดูแล้วกันเขาจะสวบตูดพี่ตอนที่พี่มันไฟมันดับอยู่อะ
มีอะไรจะบอก
เดินไปด้วย
ว่าว่าอะไรพี่โมหนูต้องการคำพูดจากพี่โมอะ
กูเดาไม่ถูกเลยสัส
พี่โมถ้าเกิดเราตอบผิดตอนนี้เราโดนฆาตกรเสียบแล้วนะ
ปวดหัว
แจงไม่ได้เป็นจริง
ผมทำ quest เสร็จหมดแล้ว
พี่กิตเป็น ถ้าถ้าโหวตพี่กิตไม่ชนะแจงยืนแจงยืนให้ตบเลยอะ
เขาโหวตกันแล้วว่ะแป้ง
เฮ้ย
แจงอะผม
เฮ้ยเขายืนให้ตบว่ะ
เออแต่ไม่ได้เป็นจริงพี่พี่กิตแต่สวบตูดพี่วิ่งตามพี่พี่ก็คิดดูแล้วกัน
คือคือสองคนเนี้มันมันโหวตกันรวดเร็วอะแล้วคือเราเราเราควรที่จะเทโหวตไหมหรือว่า
สิบวิคุณตัดสินใจแล้ว
เร็ว
นี่เราต้องยังไง
พี่กิตเป็นแจงเจอพี่กิตอยู่ในห้องกล้องวงจรปิด
ผมว่าจุ๊บแจงว่ะมันมันเล่นเกมที่เก่งอ่ะมัน
จุ๊บแจงไอ้แม่จุ๊บแจง
เดี๋ยวเรามาดูโอเคปวดหัวเลยทำดีมาตั้งนานยังปวดหัว จะปวดหัวจริง ไม่ทำ quest ด้วยงอน
เป็นผมจะไม่กดตบปุ่มนะบอกเลยนะ
ไม่แล้วคือเรา ไม่แล้วแล้วเราไม่ไปทำงานกันเหรอ
พี่โมทำไมเราต้องทำงานทำไมเราต้องทำงาน เพราะว่าอะไรพี่โมต้องการพูดอะไร
เฮ้ยงั้นถามโม่เป็นถามโม่เป็น
ไม่ได้เป็น
ถามโม่
โอ้ยเชี่ยมึงเล่นอะไรกันวะเนี่ย
เอ้ยไม่เอาพี่กิตพี่กิตเป็นปะเนี่ย
ผิดมัน
พี่พี่ทำงานเสร็จหมดแล้วแป้งพี่เดิน
ไม่จริง ไม่จริงพี่กิตเดินมั่วซั่ว
ตรงนี้ผมถามหน่อยเอาเวลาไหนมางานเสร็จ
ผมเดินงานเสร็จเลยพวกคุณจะไปทำอะไรกันแล้วแต่
แม่งตายกัน
หนูว่าพี่กิตอ่ะ
แม่งตายกันเป็นเบื่อ
เมื่อกี้จุ๊บแจงเป็นคนบอกครั้งสุดท้ายเลยว่าพี่กิตนั่นแหละเป็น
พี่เสร็จหมดแล้ว
อย่ามามั่วซั่วอย่ามาทำตัวบริสุทธิ์ใจโดยที่ตัวเองกดปุ่มแค่กดปุ่มฆาตกรก็กดได้หนูโหวตพี่กิต ตีแน่
พี่ฆาตกรพี่ไม่กดปุ่มพี่ไม่ได้ฆ่าแล้วชนะแล้วนี่
ไม่ได้พี่กิตคูดาวพี่กิตคูดาว เอาไปซะ ออกไปซะ ออกไปซะ
เย้
แล้วทำไมไม่พูดตั้งแต่แรกอ่ะพี่กิตอยู่ดีๆบอกว่าพี่ว่าจุ๊บแจงเป็น พี่กิตอยู่ดีๆก็มาโยนแจงเฉยเลยแจงแบบว่า
เดินไป
เดี๋ยวนะในเกมนี้มันมีหมอปะเนี่ย
หนูเองหมอพี่
ตายคนแรกเลย
หมอโดนหมก
ผมจิ้มผมจิ้มโดนหมอก่อนเลย
แล้วผมมาถึงปุ๊บผมโดนโม้ยเฉยเลยพี่ว่าจุ๊บแจงเป็นโอ้โหไม่ได้มีมูลอะไรทั้งนั้น
โหดอ่ะโหดอ่ะ